สวัสดีจ้า FC มื้อนี้ยายเมย์ก็สิพาไปเลาะเบิ่งสายห้วยหาเก็บเบิ่งอัน ผักบุ้งฝรั่งที่เพิ่นตัดแล้วแม่พี่น้อง ค่ามันนี่เนาะมันออกแก่แล้วบ่ได้มาเบิ่งโดนแล้วจ้ะ ไปพี่น้องตามไปเบิ่งนำกันจ้า สายห้วยนี่แหละจ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องแม่นเบิดผักบุ้งฝรั่งพี่น้องจ้าเพิ่นทัดขึ้นใบเนาะ ขึ้นใบตั้งอ่อนๆอยู่พี่น้องเก็บเก็บเก็บบ่ทำทำเพลง <coughs> พุ่นนะ พอเก็บได้อยู่อ่อนๆอยู่พุ่น ผักบุ้งยามนี่เพิ่นก็เป็นจังซี่แหละผักบุ้งอันเพราะว่าเพิ่นอันนี้แล้วเนาะ พุ่นนะ แม่นไปเบิดพุ่นละพี่น้องพุ่น แม่นไปเบิดมีแต่ผักบุ้งฝรั่งเก็บพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมันก็ขึ้นใบเร็วพี่น้องผักบุ้งยามนี่เนาะ แต่อ่อนๆอยู่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะ เขาก็หาเรียกเอา อ่อนๆเพิ่นเนาะ แดดแดดพี่น้องแดด อ่อนๆรัวๆอยู่พี่น้องจ๋า แกงส้ม ลวกกินกับแจ่วก็แซ่บ อ่อนๆอยู่นี่พี่น้องนี่ เห็นเพิ่นขึ้นใบจังซี่นะแต่อ่อนๆเขาก็ไปเลาะใบแก่เพิ่นออกเนาะ ไปเลาะใบแก่เพิ่นออกเอาวางไว้ เพราะว่าเอาถุงปุ๋ยมาคือเก่าพี่น้อง ซาเล้งมาใส่ก็บ่เบิด งวดนี้สิเอาหลายอยู่งวดนี้ เพราะว่า มีผู้สิกินนำอยู่ <laughs> โอ้ยข้อยบ่ได้มาทางนี้เนาะพี่น้องข้อยไปแต่ทางพุ่น <coughs> เด้อ FC อยู่สมองสุบอนมาเก็บผักบุ้งฝรั่งนำยายแม่อีก พุ่นน่ะแม่นเบิดพี่น้องพุ่น อยู่ข้างห้วยเพิ่นละงามเนาะ ธรรมดาเพิ่นก็เบิดแล้วล่ะบ่มีหน้าเพิ่นแล้วพี่น้อง อ่อนๆอยู่ดินี่ ไปเฮาก็ไปเลาะใบแก่ๆเพิ่นนี่ออกพี่น้องมันก็เลาะกาบเพิ่นออกบ่เลาะก็ได้เพราะมันอ่อนๆอยู่ ไปต้มพี่น้องต้มแล้วก็ เทน้ำออกแล้วก็ เอาแช่น้ำไว้จักอัน ชั่วโมงให้เพิ่นคายส้มเพิ่นออกเนาะ แล้วเฮาจั่งเอามาแกงพี่น้อง แซ่บ แกงส้มแกงเทโพ โอ้หลายคักพุ่น มีแต่ป่าผักบุ้ง แดดคักพี่น้อง เหี่ยวเบิดละผักข่อยบัดนี้ ผักบุ้งฝรั่งหน้าแล้งมาเด้อมาเก็บผักบุ้งฝรั่งหน้าฮ้อนหน้าแล้งนำกันพี่น้องจ๋า ที่จริงเพิ่นก็บ่แม่นยามเพิ่นดอกเนาะเพิ่นกายแล้วล่ะ เขาเจ้าตัดนำข้างห้วยจังซี่เนาะ ก็คืนแล้วบัดนี้ นะ ไปก็ไปนั่งลิใบมันออกแล้วบัดนี้ ใบแก่ๆเขาก็ลิออกอ้าว งามคัก เพิ่นถืกแดดแล้วเพิ่นยังยาวไวเนาะ แป๊บเดียว ยายเมนี่สิทนแดดได้บ่นี่ ถ้าอยู่อันนั้นเก็บง่ายพี่น้องบัดนี้บ่ได้อยู่แต่ฟังคักเพิ่นอยู่นี่ขึ้นมาเทิงๆเนินๆอยู่ เก็บง่ายเติบบัดนี้ บ่ได้ไปอันนั้นย่างยองยองยองนำมันข้างๆห้วย เอาไปถิ่มถุงปุ๋ยไปใส่บัตรที่นี่ เต็มถุงปุ๋ยกับเมียพอดีแล้วพี่น้อง ไปเอาไปเลาะใบมันออกเอา ผักบุ้งหน้าแล้งก็เป็นจังซี่แหละเนาะ นะ แต่อ่อนๆนี่พี่น้องจ๋านี่ หักเปาะๆ อันคลิปก่อนที่ข้อยเอาไปเฮ็ดกินนะพี่น้องบ่ส้มแฮงแหมที่ธรรมดามันสิส้มแฮงนี่มันเป็นนำหน้าบ่หือบ่ส้มแฮงแหมข้อยก็แช่น้ำชั่วโมงนึงนี่แหละ โอ้แซ่บแหมพี่น้อง บ่ส้มแฮงคือจั่งหน้าอันนั้นเด้ ผักบุ้งหน้าฝนเด้ แซ่บแหม นี่อ่อนๆจังซี่ เออเพิ่นละบ่ส้มแฮงหั้นดอก ธรรมดาเพิ่นหน้าฝนน่ะส้มแฮงแฮงเด้ จังสิบ่เก็บแล้วหาเก็บแต่หน่อนางดินนั่นแหละหน้าฝนนี่ ยายเม แต่เพิ่นมีให้เก็บจังซี่ก็ว่าโชคดีแล้ว เพิ่นตัดเนาะเพิ่นมาขึ้นใหม่ มันอ่อนอยู่เว้ย ลอกเปียกเพิ่นเอากาบเพิ่นออกเปียกบ่ลอกก็ได้ดอกมันบ่นี่ดอกพี่น้องเอาแต่ใบเพิ่นออกกาบบ่ออกก็ได้ดอก เฮาก็ไปลวก ลวกพอเพิ่นยุบๆแล้วก็มาแช่น้ำไว้จักชั่วโมง2 ชั่วโมง หรือสิแช่แป๊บเดียวก็ได้บ่ส้มปานใดแม่พี่น้องเพราะว่าอาจสิเป็นว่าผักบุ้งอัน หน้า แล้งก็บ่จัก คือจั่งอันบ้านเฮาเพิ่นว่ากินบอน บอนหวานกินหน้าแล้งมันแซ่บนะ กินหน้าฝนบ่แซ่บอาจจะแม่น <laughs> คือจั่งผักบุ้งนี่คือกันไง บ่ส้มแหม บ่ส้มหลายแม่พี่น้องจ๋า เก็บไปแกงลองเบิ่งเด้อพี่น้อง แซ่บ ต้นน้อยๆจั่งซี้ก็แซ่บนี่ <coughs> อ่อนๆอยู่นี่ มันแดดเนาะ แดดมันก็สิออกเป็นลายๆจักหน่อย สะท้อนแสง ใบเพิ่นนะพี่น้องแม่นเบิดนี่ อ่อนๆอยู่เด้ มันบ่แก่ มาเด้อ FC อยู่ซุหม่องคุบ่อนมาเก็บผักบุ้งนำกัน เก็บผักบุ้งฝรั่งหรือหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> อ่อนอยู่ อ่อนอยู่เด้ หักดังเปาะเปาะเปาะ หักดังเปาะเปาะ ไปเลาะใบเพิ่นออกก็บ่เหลือหยังหลายดอกพี่น้องเพราะมันก้านน้อยเนาะ เพิ่นก้านน้อย เป็นจั่งซี้แล้วนี่ ของมันนี่ นั่งลิใบมันออก ผู้ใดอยากก็ลิเองโลดเอาไปให้ <laughs> ลิออกจักหน่อย บ่ลิออกเบิด เบิดมันสิเหี่ยว หากินยากอะเด้ ผักบุ้งหน้าแล้ง ฮอยคนเก็บอยู่เด้พี่น้องนี่ ฮอยเขาเจ้ามาเด็ดอยู่ บุ้ย แดดคัก อีพ่ออีแม่ข่อย ตาย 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 โอ้โห ยายมีสิสู้แดดได้บ่นี่ พุ้น อยากโดดลงน้ำเด้เนาะ บ่กล้าลง ย้าน สายห้วยนี่พู้นขึ้นไปพุ้นละพี่น้อง หม่องข่อยเคยเก็บพุ้นละนี่ ข่อยมาเก็บอีกทางฝั่งหนึ่งเด้นี่พี่น้อง ทางอีกทางหนึ่งนี่ คนละทางกับหม่องข่อยเก็บพุ้น เพิ่นสิยาวขึ้นไปพุ้นละพุ้น พุ้น ยาวขึ้นไปพุ้น พุ้นอีกฝั่งหนึ่งพุ้น คัก เปาะ เปาะ คันเฮามาเอาตอนเพิ่นอันเป็นหน่อขึ้นน้อยๆ เพิ่นน้อยคักโพดพี่น้อง สั้นคักโพดเนาะ เฮาก็ต้องเอาซ้ำนี่ล่ะนี่ บ่ได้แก่เด้ อ่อนๆ อยู่ บุ้งหน้าแล้งเป็นจั่งซี้แล้ว อ่อนอ้วรั่วอยู่เว้ย นี่ต้นนี้น้อยสิ บ่เว้าบ่ปากแล้วพี่น้องจ๋าฮ้อน ยายเมย์ก็สิฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ ข้อผักบุ้งติดใจเป็นหยังล่ะเอาไปบัดนี้ แกงส้ม แกงส้มผักบุ้ง เก็บรัวๆเลย เหี่ยวเบิด นี่แดดพี่น้องจ้ะ ยายเมย์สิบ่ได้โตดดำซะบ่บัดนี้ สิบ่ได้โดดน้ำต่ำซะบ่คือฮ้อนโพดแท้บัดนี้ มื้อนี้30กว่าพุ่นเด้พี่น้อง ความฮ้อนของเยอรมันมื้อนี้ ต้นใหญ่เพิ่น โอ้ยปากบ่ได้ไอบ่ดังเลยบาดนี้เก็บอย่างเดียว อ่อนๆเด้พี่น้องจ๋า ถ้าอยู่เพิ่นเก็บง่ายมันอยู่เดินพี่น้อง เพิ่นบ่ได้อยู่ซ่านๆห้วยคือจัง ขอยไปเก็บตะกอน โอ้ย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 ฮ้อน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 พี่น้องจ๋า แม่นไปเบิด น้ำเดินนี่ เดี๋ยวก็ตัดถิ่มอีกแล้วบัดนี้ เขาเจ้าก็ตัดถิ่มอีก เด้อ เอฟซี อยู่หม่องซุบ่อน มาเก็บผักบุ้งนาแล้งนำกันอีก นี่ผักบุ้งนาแล้ง กินแซ่บอยู่เด้พี่น้อง ผักบุ้งนาแล้งก็เลย หน้าฝนก็อีกรสชาติหนึ่ง หน้าแล้งอีกรสชาติหนึ่งพี่น้อง บ่ส้มแฮง เก็บรัวๆ รัวๆ เลย ผักฟรีเนาะพี่น้อง เก็บโลด มื้อนี้ข้อยก็คือเก่าเด้ โทรไปถามพวกซุมเขาเจ้าเคยกินนำกันเนาะ พวกคนลาว หมู่ข้อยละ ผู้ใดสิเอาแน่วะ สิได้เก็บมาให้ถืกหั้นดอก กะมาให้ถืกหั้นดอก โอ้ย ข้อยก็เอา ข้อยก็เอา <laughs> เว้าแล้วก็แต่อยากหัว อยากหัวเนาะ ซุมเขาเจ้าบ่ได้มา เขาเจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะ เก็บมาให้แน่ มาเคลียร์นำแน่เด้อ นี่ แม่ก็ได้ ถุงปุ๋ยก็ลงทงตัวบาดนี่ บ่ได้แก่จักหน่อยพี่น้อง อ่อนๆ อยู่นี่ มันขึ้นมาใหม่เนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ใบมันก็ขึ้น ใบเพิ่นสิขึ้นพร้อมกันเด้ บ่เป็นหน่อคือหน้าฝนเด้ นี่ เพิ่นสิขึ้นพร้อมกันเลยอ่อนๆนี่ใบเพิ่นนี่จั่งซี้นี่ ใบมันขึ้นพร้อมกันกับต้น บ่ได้เป็นตะปุตีปิคือหน้าฝนเด้ บุ้งหน้าฮ้อน ข้อยก็บ่คิดว่าข้อยสิได้เก็บดอกพี่น้องจ๋า เพราะว่าข้อยก็เพิ่งจะเก็บอันผักบุ้งหน้าฮ้อนปีนี้ละ ปีกายข้อยก็บ่ได้เก็บ บ่ปานใด บ่เห็นหลายปานนี้ อันปีนี้เพิ่นมาตัด เพิ่นตัดคักตัดแน่เนาะ มันก็เลยขึ้นบาดนี้ เอ้ย อ่อนอัวรัวเลยนี่พี่น้องนี่ ต้นน้อยๆแต่อ่อนอ่อน หักดังเปาะเปาะ ปานลูกกา นั่งลูกกา เก็บแอวพร้อมเด้พี่น้อง <laughs> ก้มแน่ นั่งพร้อม ก้มพร้อม นั่งพร้อมนี่ ปีหน้าพุ้นแล้วมันสิได้กินหน่อนางดิน ผ่านมาแล้วเด้ หน่อนางดิน <laughs> โอ้โห สะออนยิ่งเก็บยิ่งเพลินพี่น้องจ๋า วางไว้ เล่าเอาเลย อ่อนๆอยู่เลยเนาะ อ่อนๆอยู่เลยนี่ โอ้ย พอแล้วเด้อพี่น้อง ได้หลายแล้ว เต็มถุงปุ๋ยพอดีแล้วนี่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอฟซีอยู่ซุหม่องซุบ่อนที่มาเบิ่งจนจบคลิป ขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจที่บ่ถิ่มบ่ปะเมลี่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คันบ่แก่ก่อนก็สิมาเก็บอีกอยู่ ถามมึงกันว่าผู้ใดสิเอาอีก ไว้บัดหน้า มีหลายโพด พู้นขึ้นไปเทิงพู้นนะพี่น้องจ๋า มันอ่อนอยู่เว้ย ก็จะเอาถุงปุ๋ยมาเก็บใส่ก่อนบัดนี้ พู้นน่ะแม่นไปเบิด ทั้งก็แม่นป่าพี่น้องถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ พู้นละขึ้นเก็บอีกก็ขึ้นไปเดินขึ้นเทิงๆพู้นละพี่น้องทั้งนี้เป็นห้วยอันนี้ก็เป็นต้นใหญ่เพิ่นจ้ะนี่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า